สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ อิงจะไปทำอาหารทานกันที่บ้านพี่คนไทยนะคะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆกันด้วยนะคะ ว่าอาหารที่เราทำนั้นมีอะไรบ้าง แล้วบรรยากาศอ่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวตามมาดูกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวอิงจะเดินไปขึ้นรถตู้นะคะ ก็เดี๋ยวจะไปเดินไปรอรถตู้ด้านหน้านี้นะคะ ทุกคน อันนี้ตึกนะคะ ข้างบ้านอิงที่เขากำลังก่อสร้างใหม่นะคะ ก็ใกล้เสร็จแล้วคิดว่าน่าจะอีกเดือนหนึ่งหรือสองเดือนก็น่าจะมีคนเข้าอยู่แล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูเอ่อรถตู้กันนะคะ ที่อิงจะนั่งไปนะคะ เดี๋ยวอิงจะรอรถตู้อยู่บริเวณนี้นะคะ ทุกคน วันนี้อากาศประมาณ สิบหก องศานะคะ แล้วก็พอที่จะมีแดดบ้างค่ะ อากาศดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวถ้ารถตู้มาแล้วเดี๋ยวอิงขึ้นรถตู้ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ไปกันเนาะ รถตู้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปกันค่ะทุกคน ตอนนี้อิงก็อยู่บนรถตู้แล้วนะคะ ทุกคน มันก็จะเป็นเหมือน feel รถตู้บ้านเราอะค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นระยะสั้นๆนะคะ ทุกคนค่ะ ก็เดี๋ยวถ้าอิงไปถึงลงตรงไหนเดี๋ยวอิงถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะ อันนี้บรรยากาศนะคะ วันนี้มีแดดค่ะทุกคน อากาศกำลังดีเลย สิบหก องศานะคะ ไม่ได้หนาวมากหรือว่าร้อนมากค่ะ ตอนนี้อิงลงรถตู้แล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินลงไปทางนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวเดินลงไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนค่ะ บ้านพี่เขาจะอยู่ซอยทางนี้นะคะ มันจะไม่มีรถที่แบบว่าไปผ่านหน้าบ้านเขาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอิงต้องใช้วิธีการที่แบบว่านั่งรถมาลงที่ตรงปากซอยอะค่ะ แล้วก็เดินเข้าไปอีก อีกสักประมาณ ห้า นาทีหรือ สิบ นาทีได้มั้งคะ เจอร้านคนขายปลาด้วยทุกคน ปลาตัวใหญ่มาก นี่นะคะ ร้านคนขายปลาทุกคน ปลาสวยมาก นี่ค่ะทุกคนค่ะ เดินมาใกล้ถึงบ้านพี่เขาแล้วนะคะ บ้านพี่เขาจะอยู่ข้างหน้า อยู่ตรง นี่ป้ายนี้นะคะทุกคน นิซานอะไรสักอย่างหนึ่งอะ <laughs> เออ บ้านพี่เขาอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นสี่แยกนะคะ ทุกคน ตรงขึ้นไปก็จะไปบ้านอิงได้เหมือนกันนะคะ อยู่บ้านไม่ไกลกันนะ ช่วงนี้นะคะที่ตุรกีก็จะมันจะเข้าสู่หน้าหนาวนะคะ ทุกคน ซึ่งจะเห็นได้ว่าต้นไม้อะค่ะ มันจะแบบว่าใบไม้กำลังจะร่วงออกหมดแล้วนะคะ ทุกคน อุ๊ย ทุกคนดูลูกทับทิม ลูกใหญ่มาก นี่ลูกทับทิมนะคะ เนี่ยต้นไม้ใบไม้ร่วงลงหมดแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ทุกคน อันนี้จะเป็นบรรยากาศริมทางนะคะ อิงถ่ายให้ทุกคนได้ดูกันนะ ช่วงนี้ก็จะเป็นฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านนะคะ เป็นบ้านหมดเลย ทุกคนดูนี่ค่ะ อิงอยากให้ทุกคนดูมาก อันนี้คือลูกอะไรอ่ะ อ๋อ ลูกอันนี้ทุกคน ลูกอะไรนะ ลูกพลับอะค่ะ โอ้โห ดกเต็มต้นมาก เต็มต้นเลยทุกคน เออทำไมมันโดดขนาดนั้นก็ไม่รู้ ตอนนี้นะคะ อิงมาถึงบ้านพี่เขาแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกดประตูกันนะคะ เฮ้ยมีคนเข้าไปพอดีเลย ไม่ต้องกด <laughs> วันนี้นะคะ อิงขึ้นลิฟต์มาแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเข้าไปที่บ้านพี่เขาเลยนะคะ
เรานะ
แกงคั่วไก่นะคะ ทุกคน นี่ตรงนี้เดี๋ยวเขาจะทำส้มตำส้มตำกันนะคะ อิงมากินก่อน
นี่นะครบ เห็นยังลิง
เอาสั่งมาเลยเหรอ เออ ลูกใหญ่อยู่นะ น่าจะแบบตำส้มตำได้พอดีเลยอะ
ผมเป็นซอยซอยเดฮังกี้ซอยเดซันเฮฟก็ฟัดเฮฟ
ตำให้อร่อยนะคะ
ดุนไอเนี่ยเป็นซอยเดซันฟัดพอซอยเดไอเนี่ย
อ่ะชิมดิ
ส้มตำเสร็จแล้วนะคะ
อ๋อเดี๋ยวมีไม่จะเสีย มะเขือตั้งข้าง
เอามาเลย เอามา
ผักตั้งข้างอ่ะมีผักเอาเอาผัก
อิงหัวอย่างเอาพักตังไว้ผิวเนาะ
ใช่ไหม
อืม
ได้ไหม
อร่อยอร่อยอร่อยแล้วพี่ลินดา
อ่า
อร่อยแล้ว
ไม่เผ็ดมากวันเนี้ย
อืมอร่อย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 เลยอิงหัวไม่ต้องเอาพักหวานข้างหรอก เดี๋ยวมันซึมน้ำไหมวะ
ใช่เดี๋ยวน้ำมันก็ออกอีก
อืม
เอาสเต
อืมแซ่บมาก
วันนี้จัดหนักจัดเต็มอีกแล้วเราเลี้ยงเลี้ยงส่งพี่ดินดากลับไทย
อร่อยอร่อยผิวเนาะ เออ แกงคั่วไก่นะคะ ทุกคนเผ็ดมาก อันนี้ข้าวเหนียวดำนะคะ
มาลองทองกับ
ขนมจีน
ขอจานหน่อย
ผักนะคะแล้วก็ส้มตำนี่
เดี๋ยวแต่ข้าว ที่รัก
อันนี้น้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มเดี๋ยวจะมีเมี่ยงปลาเผา แต่ว่าปลาเผายังไม่เสร็จนะคะ จัดเต็มมาก ปลามาแล้วนะคะ ทุกคน ปลาเผา กินกันไปเลยค่ะ กินให้จุก อื
ไป
มกินไปเลยกินไปเลยพี่ลินดาหน้ามาอีกเลย
อิงแวร์ดิ อีกีตอนนี้ เราต้องกินกันเลยวะ
เออเออชี้ชี้มาเข้ากองเร็ว
ชี้ชี้มาแล้วชี้
บายบายบายบา
บ๊ายบายลินดาหน่อยลินดากลับไทยแล้วเร็วๆ
ย เออป้าลินดากลับไทยแล้วนะชี
อ่ะจุบ้ก่อนจุบก่อนจุบก่อนแล้ว อืมทำเป็นรังเกียจนะ
พี่ฝนขอบคุณมากบายบาย
บ๊ายบาย
Thank you. ตอนนี้ก็กลับบ้านกันแล้วนะคะ กลับบ้านค่ำเลยค่ะ ทุกคนค่ะแฟนมารับ ไม่ได้อยากมารับด้วยนะ บังคับให้มารับ ทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ อิงก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวจะถือโอกาสปิดคลิปตอนนี้เลยนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้ก็ทั้งวันแล้วนะคะ ออกไปทานข้าวนอกบ้านกับพี่ๆเขานะคะ ก็ไปทานข้าวที่บ้านพี่เขาวันนี้แบบอาหารอร่อยมากทุกคน อิงเป็นคนที่ทำอาหารไม่เป็นอะนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะได้กินกับพวกพี่เขานี่แหละ เออ คนไทยที่นี่ก็คือน่ารักมากๆเลย ยังไงฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยววันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้นะคะ อิงบินกลับไทย เดี๋ยวอิงก็จะทำ เอ่อ ทำคลิปลง YouTube ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ฝากกดติดตามกันด้วยค่ะ